แวะตลาดนัดวันอาทิตย์ได้ปลาเจ่ามาสามสิบบาท เดี๋ยววันนี้จะได้กินผักอีกแล้วครับ วันนี้วันอะไรวันพุธเนาะ วันที่เก้าแล้ว นี่หลนปลาเจ่าหรือปลาเจ่าหลนหรือผัดปลาเจ่าแล้วแต่ใครจะเรียกก็แล้วกัน น้ำมัน น้ำมันพืชลงกระทะไปก่อน เจียวกระเทียมสับให้หอมกรุ่นเลย หรือใครจะชอบรส หอมแดงก็ได้นะหอมแดงมาเจียว แต่กระเทียมเจียวเนี่ย สุดยอดอยู่แล้วนะครับ ใส่ปลาเจ่าลงไปเลยเนี่ยปรุงรสนิดๆอย่ามากนักนะฮะเดี๋ยวจะเค็มเกิน ซีอิ๊วขาวซอส ฝาเขียว ซอสน้ำมันหอย โอเค ทิ้งไว้ให้เดือดเลย บีบมะนาวหน่อย ช่วยให้รสเปรี้ยวขึ้นมาสักนิดหนึ่ง โอเค เตรียมผักนะวันนี้ได้ได้ก็เราได้ปลีกล้วยนะปลีกล้วยน้ำว้าหรือ บางคนก็เรียกหัวปลี นะล้างแช่ด่างทับทิมสักครึ่งชั่วโมง นะล้างให้สะอาดสักสองน้ำ มีใบแมงลักมีใบโหระพา มีผัก สลัดหอม นะกลับมาดูกระทะต่อ นะถ้าน้ำงวดไปก็เติมน้ำลงไป นะมีต้นหอมอยู่ก็ใบเริ่มแดงนะเด็ดออกไปแล้วก็เอา เอาใบกับต้นนิดหน่อยนะฮะ เอามาใส่เตรียมเข้าไว้หั่นเป็นท่อนๆ ชิมรสดูหน่อยครับ ถ้าไม่พอก็มะนาวเหลืออีกสองซีก นะบีบลงไปเลย มะเขือเทศสักลูกหนึ่ง ถ้าชอบก็สองลูกก็ได้ เนี่ยพริกหั่นซอยหรือพริกขี้หนูเม็ดๆนะครับใส่ลงไปด้วย ทิ้งไว้ให้เดือดนะครับเดี๋ยวนี้ วัตถุดิบอาหารนี่มันก็ค่อนข้างจะมีสารเคมีตกค้าง เนี่ยหอมแดงสักหน่อย เนี่ยซอยซอยซอย แล้วก็เอา มาใส่ เนี่ยหาหอมหัวใหญ่แล้วหมดน่าจะหมดละ นี่สามสี่หัวก็ซอยได้ นะใส่ลงไปเลย ผัดให้เดือดให้สุกสักหน่อยนะใบหอมหรือต้นหอม เนี่ยสุดท้าย ดับไฟเลย นะครับ คลุกเคล้า ให้เข้ากันตักลงถ้วยไปเลย เนี่ยกินกับผักอร่อยนะฮะ เนี่ยถ้วยเดียวก็โอ้กินไม่หมดหรอก นะครับอ่ามาดูผัก เนี่ยประดิษฐ์ประดอยสักหน่อยเนาะ หัวปลี เนี่ยทำดอกไม้ เนี่ยสวยๆให้น่ากิน เนี่ยแล้วก็จัดผักอื่นๆนะแตงกวา ใบแมงลัก ใบโหระพา สลัดหอม เนี่ยผักกาดขาว เนี่ยจัดลงถาด เนี่ยมีกินทั้งปีแหละเนี่ยปลูกไว้หน้าบ้านโอ้ยงาม ต้นเริ่มแก่แล้วออกดอกแล้ว เดี๋ยวต้องคอยเด็ดดอกทิ้งไม่งั้นเดี๋ยวมันตาย เนี่ยแค่นี้ก็ อิ่มอร่อยได้ทั้งวัน โอเคครับ ก็นั่งกินไปเลยละตรงนี้เลยนี่เก้าโมงกว่าแล้ว นะแล้วก็ ลองสักคำที่โอ้ก็ท่าดี เนี่ยนะฮะผักตามเลย เนี่ยคนกินผักยากก็ต้องหาเมนู เนี่ยที่ทำให้มันอยากกินผักอ่ะนะมีผักเครื่องเครื่องเคียง เนี่ยกินแล้วก็ อยากกินผักอ่ะ นะครับก็จัดไปเลยนะฮะข้าวสวยร้อนๆหนึ่งจาน นั่งกินเพลินไปเลยครับ